สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแม่ Nong Wray ก็ได้น่องไก่มานะคะและแม่ Nong Wray จะพาทุกคนมาทำข้าวมันไก่นะคะนี่นะคะวัตถุดิบก็เตรียมเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะคะแม่ Nong Wray ก็จะไป ตั้งหม้อเติมน้ำแบบนี้เลยนะคะ
Mommy.
นี่นะคะแม่ Nong Wray ก็ตั้งมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ
Mommy, you want some stars?
จากนั้นนะคะแม่ Nong Wray ก็ใส่ใบเตยลงไปนะคะนี่นะคะ
พอยัง ทำไม
จากนั้นนะคะ
เอ๊ะพอยัง
นี่นะคะ เมล็ดพริกไทยค่ะนี่นะคะแม่ Nong Wray ก็ ทุบๆนิดหน่อยนะคะแล้วก็ใส่ลงไปนะคะ รากผักชีค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็เติมเกลือลงไปค่ะ เนี่ยนะคะจากนั้นนะคะตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วเนาะแม่ Nong Wray ก็เพิ่มน่องไก่มาอีกหนึ่งน่องนะคะเป็นสามน่องเลยเนาะ จากนั้นนะคะ ก็เราก็จะนำไปใส่ในหม้อที่เราต้มไว้เมื่อกี้นะคะ นี่นะคะ พอ นี่นะคะเราก็ นำใส่ลงไปเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ นี่นะคะก็ค่อยๆใส่ไปเนาะระวังน้ำจะกระเด็นนะคะ จากนั้นเราก็ต้มทิ้งไว้แบบนี้เลยค่ะ เราใช้ไฟกลางนะคะ พอเราต้มมาสักพักเนาะมันจะมีฟองขึ้นมาด้านบนนะคะ เราก็ตักออกด้วยนะคะนี่นะคะตักออกแบบนี้เลย นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ แม่ Nong Wray ก็จะพาทุกคนมา ทำ มันไก่นะคะ นี่นะคะ ก็ใช้เป็นหนังไก่นะคะ เราก็ลอกออกมาเนาะ แล้วก็นำมา ลงกระทะนะคะ เพื่อเจียวเอาน้ำมันเขานะคะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำน้ำใส่ลงไปนิดหน่อยนะคะ เป็นน้ำเปล่าธรรมดาเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ
A B C D E F G.
เนี่ยนะคะ หลังจากที่เราเจียวมาสักพักนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เนี่ยนะคะ ก็จะเริ่มเดือดเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ จากนั้นแม่ Nong Wray จะเติมเกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ เรายังคงเจียวต่อไปนะคะ นี่นะคะ ก็จะใช้เวลาสักหน่อยนะคะ กว่ามันของเขาจะออกมานะคะ เดี๋ยวเราหันไปดู น้ำซุปเรากับไก่ก่อนเนาะ นี่นะคะ เราก็เทียวดูเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ ตัก เป็นฟองด้านบนออกนะคะ เนี่ยนะคะ ก็กลับมาดูที่ หนังเจียวของเรานะคะ นี่นะคะ เจียวเอาน้ำมันเนาะ นี่นะคะ หนังไก่นะคะ ตอนนี้นะคะก็เริ่ม เปลี่ยนสีแล้วก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ แม่ Nong Wray ก็จะตักออกแล้วนะคะ เราสามารถไว้จนกรอบเพื่อรับประทานเล่นได้นะคะ จากนั้นนะคะ แม่ Nong Wray ก็จะนำหอมแดงกระเทียมที่เราซอยไว้นะคะ แล้วก็ขิงนะคะ ที่หั่นเป็นแว่นแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็ผัดผัดแบบนี้นะคะ เนี่ยนะคะ เราก็ผัดผัดแบบนี้นะคะ ขยับขยับเขาแบบนี้เรื่อยๆนะคะ เนี่ยนะคะ พอได้สักพักแล้วนะคะ แม่ Nong Wray จะนำข้าวสารนะคะ ที่แม่ Nong Wray ได้แช่น้ำเอาไว้นะคะ แล้วก็ ใส่ที่กรองแบบนี้นะคะ เพื่อให้เขาสะเด็ดน้ำนะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็ผัด ให้ข้าวสารที่เราใส่ลงไปนะคะ เข้ากันนะคะ กับน้ำ น้ำมันที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ เนี่ยนะคะ เราก็ผัดผัดเรื่อยๆนะคะ เนี่ยนะคะ ก็ผัดผัดมาสักพักหนึ่งนะคะ ปล่อยทิ้งไว้บ้าง ผัดบ้างนะคะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะ พอเราว่าโอเคแล้วเนาะ เราก็นำไปใส่หม้อ นำไปใส่หม้อหุงข้าวนะคะ นี่นะคะ พอเราใส่ไว้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะมานี่นะคะ ถ้าเรา เอ่อ ไม่แน่ใจว่าไก่สุกไหมนะคะ ก็ไก่จะลอยมาด้านบนแบบนี้นะคะ ตอนนี้แม่ Nong Wray ก็พาทุกคนมาตักไก่ออกก่อนนะคะ แม่ Nong Wray ก็จะเอาไปใส่ในน้ำแข็งนะคะ แบบนี้นะคะ
แต่ชี้ชอบอมอีก
เนี่ยนะคะ ตักออกเลยนะคะ
อยากที่จะอม
เนี่ยนะคะ แม่ Nong Wray ก็จะนำน็อกน้ำแข็งแบบนี้นะคะ แช่น้ำแข็งนะคะ นี่นะคะ เนี่ยนะคะ น้ำซุปของเรานะคะ เราก็จะมาตักน้ำซุปตัวนี้เลยนะคะ นำไปหุงข้าวนะคะ เนี่ยนะคะ พอตักมาแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็นำมาใส่ในหม้อหุงข้าวที่เราใส่ข้าวสารเอาไว้นะคะ เทลงไปเลยค่ะ เหมือนเราหุงข้าวปกติเลยนะคะ เนี่ยนะคะ จากนั้นเราก็คนๆเกลี่ยๆนะคะ ให้ดูปริมาณน้ำนะคะว่าควรเพิ่มไหมนะคะ เนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเป็นการเป็นข้าวสารข้าวใหม่ข้าวเก่าด้วยนะคะ บางทีข้าวอาจจะไม่สุกให้นะคะ นี่นะคะ จากนั้นเราก็มากดหุงข้าวได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ แม่ Nong Wray จะพาทุกคนมาทำน้ำจิ้มนะคะ นี่นะคะ สำหรับน้ำจิ้มนั้นใส่อะไรลงไปบ้าง แม่ Nong Wray ขออนุญาตขึ้นบนหน้าจอให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะคะ นี่นะคะจากนั้นก็นำไปปั่นเลยค่ะนี่นะคะ พอปั่นเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ จากนั้นก็เทลงถ้วยเลยนะคะ แม่ Nong Wray ก็จะแบ่งเป็นสองถ้วยแบบนี้นะคะ อีก อีกถ้วยหนึ่งนะคะ แม่ Nong Wray ก็จะใส่พริกซอย กระเทียมซอย หอมแดงซอยนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ขิงนะคะ ใส่ลงไปค่ะนี่นะคะ น้ำซุปที่เหลือเมื่อกี้ในในหม้อนะคะ แม่ Nong Wray ก็ลืมถ่ายให้ดูนะคะ ตอนที่แม่ Nong Wray ใส่ฟักเขียวลงไปนะคะ นี่นะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ แม่ Nong Wray ก็หั่นแตงกวาค่ะ เดี๋ยวเตรียมจัดจานกันค่ะเดี๋ยวไปดูข้าวกันนะคะ นี่นะคะ ข้าวของเราก็สุกเรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็ตักใส่ถ้วยนะคะ ไม่ว่าจะตักทานเลย หรือว่ายังไงก็ได้นะคะนี่นะคะ แต่แม่ Nong Wray ขอจัดจานให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนิดนึงนะคะ
Mommy.
เนี่ยนะคะ แล้วก็วางแตงลงไปนะคะ แตงกวานะคะ ทานมากทานน้อยก็ตามความต้องการเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ไก่ของเรานะคะ เราก็จะมา นำกระดูกของเขาออกไปนะคะ
Put on top. Then put on top. Then put mommy put on top.
อือฮึ เนี่ยนะคะ เราก็มาหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ใส่จานของเราเลยค่ะ แล้วก็มีต้นผักชีนิดหน่อยนะคะ น้ำจิ้มของเราค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นเมนูข้าวมันไก่ในวันนี้นะคะ อ๋อ อย่าลืมน้ำซุปนะคะ นี่นะคะ น้ำซุปฟักเขียวของเรานะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้แม่ Nong Wray ต้องขอตัวไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ